สวัสดีนะครับ ผมเชฟอ๊อฟนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Puratos Thailand นะครับครับ วันนี้นะครับผมจะมาเสนอเมนูนะครับ ชื่อเมนูว่า Softer Donut นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะง่ายแค่ไหนจะสนุกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู product ของ Puratos กันนะครับ ว่าเราจะนำ product มาทำอะไรกันมั่งนะครับครับ product แรกนะครับที่เรานำมาเสนอนะครับ ชื่อ product Tiger Soft Donut นะครับ Tiger Soft Donut ของเราเป็นแป้ง mix สำหรับการทำโดนัทหนึ่งถุงของ product อันนี้นะครับ สามารถทำโดนัทได้เลยนะครับครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนการตกแต่งด้านบนของตัวโดนัทนะครับ ว่ามี product อะไรมั่งนะครับ อันดับแรกนะครับ product ที่เรามานำเสนอวันนี้นะครับ เป็น Coverliq นะครับ Coverliq ของทางบริษัท Puratos นะครับ จะมี Coverliq White Coverliq Dark ครับ product ถัดมานะครับที่นำมาใช้ตกแต่งด้านบนนะครับ เป็น Cover Fluid นะครับ Cover Fluid นะครับ เป็น product ผลิตภัณฑ์ที่มีสีนะครับ อาทิเช่น มัทฉะนะครับ Orange Strawberry นะครับครับ product ถัดมาที่นำเสนอนะครับ เป็น product นี้นะครับ เรียกว่า Snow Line นะครับ Snow Line หรือว่า glazing ด้านบนนะครับ glazing เพื่อความเงาและความขาว จะมีรสชาติที่หวานนะครับ product ถัดมานะครับที่ผมนำมาใช้วันนี้ในการฉีดไส้นะครับ ก็คือตัวช็อกโกแลตซูเปอร์เคมนะครับ เป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้นะครับครับ ตอนนี้นะครับเราพร้อมกันแล้วเรานำส่วนผสมการทำโดนัทนะครับสามอย่างนี้นะครับนำลงไปตีในหม้อตีได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการตีแป้งโดนัทนะครับ น้ำหนักแป้งนะครับ หนึ่งพัน กรัมครับ ยีสต์ครับ น้ำเปล่าครับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับ เวลาในการตีนะครับ ตีช้า สาม นาที ตีเร็ว เจ็ด นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอุณหภูมิโดของเรานะครับ ไม่ให้เกิน ยี่สิบแปด องศานะครับครับ หลังจากที่เราผสมโดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดโดนัทของเรานะครับ ลักษณะแป้งนะครับ มีความนุ่มฟูนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งน้ำหนักของเขากันนะครับ ครับ วันนี้นะครับ น้ำหนักที่ผมจะมานำเสนอในการทำนะครับ สี่สิบ กรัมนะครับ ครับหลังจากที่เราแบ่งน้ำหนักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคลึงตัวโดนัทของเรานะครับเป็นวงกลมไว้ก่อนนะครับครับตอนนี้นะครับเราคลึงโดนัทของเรานะครับเป็นทรงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อทำการเจาะรูของเขาตรงกลางนะครับครับหลังจากผ่านเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับตัวโดนัทของเรานะครับจะมีการขึ้นฟูขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจาะรูตรงกลางของตัวโดนัทของเรานะครับด้วยขั้นตอนนะครับเรานำมือของเรานะครับกดลงไปนะครับ และนำนิ้วของเรานะครับเจาะลงไปตรงกลางนะครับ อย่างนี้นะครับเราทำการขยายรูตรงกลางของเขานะครับ เราจะได้ลักษณะโดนัทที่มีรูตรงกลางออกมานะครับ โดยการทำจากมือนะครับ เราขึ้นทรงโดนัทของเรานะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำโดนัทของเรานะครับไปเข้าตู้หมักกันนะครับตู้หมักของเรานะครับวันนี้ผมแนะนำให้ใช้อุณหภูมิที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะครับเป็นเวลา หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีนะครับครับหลังจากผ่านไปเป็นเวลา หกสิบ นาทีนะครับโดนัทของเรานะครับหมักได้ที่แล้วนะครับขึ้นฟูเป็นวอลลุ่มสามเท่าตัวแล้วนะครับเราสามารถนำโดนัทมาทอดได้แล้วนะครับโดนัทเมื่อเรานำออกจากตู้หมักแล้วนะครับแนะนำให้ตากเขาให้แห้งนะครับ จะทำให้โดนัทของเรานะครับไม่อมน้ำมันนะครับและสำหรับอุณหภูมิของน้ำมันนะครับผมแนะนำที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับในการทอดโดนัทนะครับเมื่ออุณหภูมิของน้ำมันได้แล้วนะครับเราสามารถหยิบโดนัทของเรานะครับจุ่มลงไปทอดได้เลยนะครับ การทอดโดนัทของเรานะครับเดี๋ยวเราจะทอดโดนัทของเรานะครับด้านละไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับแล้วทำการกลับเขานะครับ ครับตอนนี้นะครับสีของโดนัทเรานะครับได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับไม่เกินสองนาทีนะครับเราจะได้ตัวโดนัทของเราแล้วนะครับ เป็นไงครับสีสันน่ารับประทานไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการจุ่มตัวสโนไลน์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเราเตรียมเขาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับด้วยการผสมน้ำร้อนกับผงตัวสโนไลน์ไว้นะครับก่อนที่เราจะทอดโดนัทนะครับหลังจากที่เราทอดโดนัทมานะครับโดนัทยังมีอุณหภูมิร้อนอยู่นะครับผมแนะนำให้ชุบสโนไลน์ได้เลยครับครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการชุบกันนะครับ เรานำด้านบนของเขานะครับจุ่มลงไปได้เลยครับเขาไปสักครึ่งนะครับ ทำการหงายกลับมานะครับ วันนี้ product ที่ผมมาแต่งหน้าให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับ white chocolate ครับแบบที่สองนะครับ dark chocolate ครับ แบบที่สามนะครับ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแต่งหน้านะครับ อันดับแรกนะครับ เราหยิบโดนัทของเรานะครับ จุ่มหน้าของเขาลงไปนะครับ เมื่อเราจุ่มตัว ช็อกโกแลตของเราแล้วนะครับ เราสามารถ ตกแต่ง ด้านบนเขาได้เลยนะครับ การตกแต่งด้านบนนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ สะดวกควบคุมราคาปริมาณการขายยังไงนะครับ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ครับ อันดับถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว white chocolate นะครับ โดนัทอันนี้นะครับ ผมใช้จากสูตรแป้ง Tegral Soft Donut นะครับ แล้วผม add ผงโกโก้ลงไปนะครับ จะได้ตัวโดนัทที่มีสีโกโก้ขึ้นมานะครับ และการทำรูปทรงที่แปลกออกไปนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูการเคลือบหน้าของเขากันนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ ตอนแรกจะไม่เรียบนะครับ เราทำการเขย่าหน่อยนะครับ หน้าของเขาจะเรียบขึ้นนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู Softer Donut นะครับสำหรับ Softer Donut นะครับดูนะครับสีสันของเราวันนี้นะครับมีสีสันหลากหลายนะครับสำหรับตัว white chocolate dark chocolate นะครับมัทฉะช็อกโกแลตนะครับสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต glazing ช็อกโกแลต และตัวที่สอดไส้โดนัทช็อกโกแลตนะครับและยังมีตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์จากตัวช็อกโกแลตแท้ด้วยนะครับแล้วก็สีส้มนะครับที่ทำมาจากตัวเจลใสนะครับนีมัวพัทนะครับนำมาใส่สีนะครับด้านในก็จะมีตัวไส้ Daily Orange อยู่ด้านในด้วยนะครับผมหวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้ไอเดียนะครับไปทดลองทำเมนูใหม่ๆนะครับฝากติดตามเมนูใหม่ๆได้ที่ Facebook Puratos Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ